สวัสดีสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับพบกับผม I am me ผมคือผม วันนี้จะเอาวีโก้สุดซิ่ง ไปโหลดซะหน่อย ร้านเพื่อนผม ไปพุทธไธสง ไปหาเมีย น้อยไม่ใช่เว้ยไปเฉยๆไปโหลดรถเฉยๆอ่ะไป มาดูกันว่า จากการโหลดแล้ว ความรู้สึกเวลาขับมันจะเป็นยังไง มันจะปื๊ดกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะ ต้องไปดูกัน โอเค เมียสุดที่รัก ไม่มาด้วย กูไปคนเดียว โชคดี มีชัย มีเด็ก ไม่มี อ่ะ ไป หลังจากเอาขึ้นเขียงเรียบร้อยแล้วก็รีบทำเลย เร็วๆ ไอเจ มึงไวเลย มึงไว อันนี้มีเด็กมาหาด้วยอีก อันนี้เอาไปจัดการ ไอ้น้อง เร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย พี่คิดถึงเมีย เร็วๆเลย โอ้ยเนาะรู้สึกผิดเด้ แอบเอารถมาทำอย่างนี้นี่เนาะ เนาะเนาะเนาะ เอาเป็นว่ามึงเร็วเลย เอาเร็วๆเร็วๆเร็วสิวะ มึงเร็วสิวะ เร็วๆเร็วดิเว้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย อ่ะ เสร็จเรียบร้อย จากนั้นกลับบ้าน ต้องบอกว่าผู้ชายอย่างเราไม่มีอะไรเลยฮะ เป็นคนดีของภรรยาสุดที่รัก รักเมียให้มากๆ แค่นั้น โอ้ ไม่มีอะไรเลย ทุกวันเนี้ยอยู่เหมือนเด็กดี เชื่อฟัง โอ้ยอีหลาอีหลาคือซ้อนสามเนาะโอ้ยโอ้ยไปกับอ้ายบ่ล่ะไปกับอ้ายบ่โอ้ยบ่แล้วก็ขี่หนีเนาะ โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยบ่มีหยังดอก โอ้ยโอ้ย ไฟแดงนี่ก็นะตัดไป รีบไป หลังจากที่เราโหลดมาแล้วนะฮะผมว่าก็ขี่ดีขึ้นนะ ก็ไม่เร็ว ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียว โอ้ยเนาะขี่คักแท้มียิ่งขับแท้ๆที่กูว่านี่คันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยปาดซะบ่กูโอ้ย โอ้ยเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยคลิปแรกของผมนะฮะ เอาเป็นว่า จบคลิปเพียงเท่านี้ จอดตลาด ซื้อ ตำบักหุ่งให้เมีย คนสวย ก็แค่นั้น ชีวิตเราไม่มีอะไรกดฝากกด subscribe ด้วยนะครับไปละ